ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันแปดร้อยสิบเจ็ด ถ้าตะวันนามาญี่ปุ่นถูกฆาตกรรมหรือหายตัวไปก่อนคอนเสิร์ต คงเป็นเรื่องน่าอับอายไปทั่วโลก ที่อับอายมากที่สุดคือกรมตำรวจนครบาลญี่ปุ่น ตะวันนาหายจากงานเลี้ยงตระกูลมิตซูอิ พวกเขาต้องรับผิดชอบ เมื่อพิจารณาถึงอิทธิพลของตะวันนาทั่วโลก หากเย่เฉินไม่ลงมือวันนี้ ให้ปีเตอร์ประสบความสำเร็จ ตระกูลมิตซูอิจะถูกคนทั้งโลกหัวเราะเยาะ กลายเป็นคนบาปในสายตาของแฟนคลับของตะวันนานับร้อยล้าน ผลกระทบชื่อเสียงและธุรกิจของตระกูลมหาศาล เย่เฉินเชื่อ เหตุการณ์นี้จะทำให้มิตซูอิโยชิทากะเป็นหนี้บุญคุณเขาอย่างมาก ไม่กล้าพูดเขาเชื่อฟังทุกคำพูดของตนเองในอนาคต แต่อย่างน้อยต้องตอบสนองต่อคำขอของตนเอง ปีเตอร์ไม่ใช่คนโง่เขลา เขาเข้าใจความหมายในคำพูดเย่เฉิน เขาดำเนินการล้มเหลวต้องตายแน่นอน หากไม่ร่วมมือกับเย่เฉิน ต้องถูกส่งตัวให้ทางการญี่ปุ่น แม้ไม่ถูกตัดสินประหารชีวิต แต่อย่างน้อยต้องถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ผู้นำของเขาคงไม่เลิกราต้องตามมาเอาชีวิตเขาในคุก ความหวังเดียวจะเอาชีวิตรอดตอนนี้คือต้องร่วมมือกับเย่เฉิน ขอเพียงเขายอมพูดแทน ตระกูลมิตซูอิน่าจะช่วยชีวิตเขาได้ หลังจากคิดครู่หนึ่ง ปีเตอร์พูดกับคนขับทันที ฟังคำสั่งสุภาพบุรุษท่านนี้ ขับรถกลับไป คนขับคิดนี้เป็นทางเลือกดีที่สุด เมื่อเห็นปีเตอร์ยอมรับเงื่อนไขเย่เฉิน เขาถอนหายใจด้วยความโล่งอก พูดอย่างรวดเร็ว หัวหน้า พี่น้องคนอื่นควรทำอย่างไร เขามองไปที่เย่เฉิน พูดว่า ท่านสุภาพบุรุษ นอกจากนินจาเหล่านั้น คนอื่นเป็นพี่น้องร่วมเป็นร่วมตาย คุณช่วยพวกเขาได้ไหม เย่เฉินถามเขาว่า คุณคิดว่าพวกเขาจะเชื่อฟังคุณไหม เชื่อฟังแน่ ปีเตอร์พยักหน้าอย่างหนักแน่น กล่าวว่า พวกเขาเชื่อใจฉันโดยไม่มีเงื่อนไข ฉันสั่งให้พวกเขาทำอะไร พวกเขาจะทำตามนั้น เย่เฉินพยักหน้า พูดว่า ได้ คุณสั่งให้พวกเขากลับไป ฉันจะติดต่อตระกูลมิตซูอิเพื่อเตรียมการ เมื่อไปถึงที่นั่น ทั้งหมดต้องปลดอาวุธและยอมจำนน หากใครกล้าต่อต้าน ฉันจะฆ่าพวกเขาทันที ปีเตอร์กล่าวว่า วางใจได้ ฉันจะบอกพวกเขาอย่างชัดเจน เย่เฉินเห็นด้วย พูดว่า ได้ คุณสามารถบอกกับพวกเขา ปีเตอร์สั่งผ่านเครื่องรับส่งที่หูของเขา พูดว่า ทุกคนรับทราบ เลี้ยวที่ทางแยกข้างหน้า กลับโตเกียวโดม มีคำถามดังมาจากวิทยุสื่อสาร หัวหน้า กลับไปทำไม สุดท้ายพวกเราเพิ่งนำพวกเขาออกมา ปีเตอร์พูดอย่างใจเย็น แผนการล้มเหลว มียอดฝีมืออยู่ที่นี่ พี่น้องทุกคนสูญเสียความสามารถในการต่อสู้ เมื่อแผนการล้มเหลว พวกคุณทุกคนน่าจะรู้ว่าจะเกิดอะไรกับเรา ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากกว่านี้ กลับไปตอนนี้คือโอกาสเดียวจะมีชีวิตรอด หากคุณไม่เต็มใจทำตาม ทุกคนต่างหนีเอาตัวรอดเอง ภาวนาอย่าให้ถูกจับได้ พูดจบ พูดกับคนขับทันที กลับไปทันที ไม่ต้องรอคำตอบของพวกเขา คนขับพยักหน้า ชะลอความเร็วลง ขับกลับไปทางเดิมทันที เวลานี้ ตะวันนาและเทเวอร์จับมือกันด้วยความตกใจ เธอมองเย่เฉินด้วยสีหน้าซับซ้อน คุณ คุณเย่ ฉันต้องการโทรหาครอบครัวและสถานทูต เรื่องร้ายแรงเช่นนี้ฉันต้องไปขอลี้ภัยจากสถานทูต เย่เฉินพูดอย่างไม่ใส่ใจ ไม่ กลับไปนั่งให้ดี ตะวันนาอดไม่ได้ต้องถาม ทำไมไม่ได้ คนพวกนี้เป็นนักฆ่า เรื่องร้ายแรงเช่นนี้อย่างน้อยควรแจ้งตำรวจญี่ปุ่นก่อนใช่ไหม ไม่ คำตอบของเย่เฉินยังคงเย็นชา เขาพูดอย่างไม่สนใจ จากนี้ไป ฉันจะควบคุมเรื่องนี้เต็มที่ คุณไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจโดยไม่ได้รับอนุญาตจากฉัน แต่ตะวันนายังคงอยากจะเถียงแต่ถูกเย่เฉินขัดขึ้นมาทันที ไม่มีแต่ หากคุณไม่เห็นด้วยให้ลงจากรถทันที หลังจากนี้ความเป็นความตายของคุณไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน ตะวันนาคิดไม่ถึงเย่เฉินจะเผด็จการเช่นนี้ ไม่ให้โอกาสตัวเองเลือก แต่เมื่อคิดถึงเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น ความขุ่นเคืองหายไปทันที เธอรู้ดี เย่เฉินช่วยชีวิตเธอและเทเวอร์ หากเธอไม่ร่วมมือ เขาไม่ยอมช่วยเหลือ เธอต้องตายแน่นอน ดังนั้น เธอทำได้เพียงพูดด้วยความโมโห ฉัน ฉันเห็นด้วย บทที่ หกพันแปดร้อยสิบแปด ดี เย่เฉินพยักหน้า พูดว่า จำสิ่งที่คุณพูดให้ดี ฉันเป็นคนควบคุมทุกอย่างเต็มที่ พูดจบ เขาโทรหาเฟยเคอร์ซินทันที ขณะนี้เฟยเคอร์ซินกำลังคุยกับเซียวชูรัน เมื่อได้รับโทรศัพท์จากเย่เฉิน เธอรับทันที พูดด้วยเสียงต่ำ คุณเย่ คุณมีคำสั่งอะไร เย่เฉินพูดว่า มีคนคิดลอบสังหารตะวันนา แต่ตอนนี้ถูกฉันจัดการเรียบร้อย ฉันสั่งให้พวกเขากลับไป ให้คุณมิตซูอิเคลียร์ลานจอดรถภายใน ห้ามไม่ให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องออกมาเด็ดขาด เฟยเคอร์ซินตื่นตระหนก รู้ถึงความร้ายแรงของเรื่องนี้ พูดอย่างรวดเร็ว รอสักครู่ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ หลังจากวางสาย เธอเดินไปหามิตซูอิโยชิทากะทันที เวลานี้มิตซูอิโยชิทากะยังไม่ทราบความร้ายแรงของปัญหา โคโคมิรู้สึกแปลกใจ ถามว่า โอโตซัง เหตุใดเจ้าหน้าที่อเมริกันพาตะวันนาไป เกิดเรื่องอะไร ฉันคิดว่ามีเรื่องบางอย่างไม่ถูกต้อง มิตซูอิโยชิทากะยิ้มเล็กน้อย พูดว่า โคโคมิ คุณอาจไม่เข้าใจการเมือง แม้ตะวันนาจะเป็นดาราดัง แต่เธอมีส่วนร่วมสิ่งที่ไม่ควรเกี่ยวข้อง อย่างเดิมพันผิดข้าง ชนะคือเจ้าแพ้คือโจร เป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่เธอจะถูกจัดการ มิตซูอิโยชิทากะกล่าวเสริมว่า ผู้ชนะไม่พอใจพฤติกรรมก่อนหน้านี้ของเธอมาก เมื่อเขาชนะจึงเริ่มดำเนินการสืบสวนเรื่องที่เกี่ยวข้อง คาดว่ามีหลักฐานหลายอย่างตกอยู่ในมือพวกเขา หากเปิดเผยออกมา อาชีพของตะวันนาอาจสิ้นสุดลง โคโคมิเมมริมฝีปาก ลังเลอยู่ครู่หนึ่งค่อยพูดว่า แต่ท่านพ่อ หากอีกฝ่ายคิดแก้แค้น เหตุใดไม่รอตะวันนากลับอเมริกาก่อนค่อยสอบสวน แต่กลับนำตัวไปก่อนคอนเสิร์ตจะเริ่ม เหตุการณ์นี้จะกลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กรณีนี้จะกระทบกระเทือนต่อตะวันนาอย่างมาก พลาดนัดหมายกับผู้ชมนับหมื่นไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย นี่ มิตซูอิโยชิทากะดูเหมือนจะสับสนกับคำถามของโคโคมิ แต่ไม่คิดว่าตนเองผิดพลาด จึงพูดอย่างไม่เป็นทางการว่า บางทีอีกฝ่ายต้องการประนีประนอม พูดคุยกับตะวันนาให้ละทิ้งความมืดสู่แสงสว่าง การเมืองเป็นเรื่องซับซ้อน เหมือนสงครามธุรกิจ เมื่อวานแข่งขันเอาเป็นเอาตาย แต่วันนี้กลับร่วมมือกันอย่างดี คุณอายุยังน้อย ในอนาคตยังมีโอกาสค่อยๆรับรู้ โคโคมิลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ไม่แสดงความเห็นต่าง เธอพูดว่า โอโตซัง อีกสามชั่วโมงก่อนคอนเสิร์ตจะเริ่ม ทำไมไม่ลองโทรไปถามกระทรวงต่างประเทศว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร ให้พวกเขาช่วยดูตะวันนาจะกลับมาเมื่อใด การแสดงล่าช้านิดหน่อยไม่เป็นไร แต่หากล่าช้ามากอาจมีบางคนก่อความวุ่นวาย มิตซูอิโยชิทากะยิ้มเล็กน้อย กล่าวว่า เพิ่งออกเดินทางไม่นานคงยังไม่ถึงสถานทูต ไม่ต้องเป็นห่วง อีกครึ่งชั่วโมงค่อยโทรไปสอบถามสถานการณ์เป็นอย่างไร ตกลง เมื่อเห็นเช่นนี้ โคโคมิก็ไม่พูดอะไรอีก เวลานี้ เฟยเคอร์ซินเดินมาหามิตซูอิโยชิทากะ พูดกระซิบ คุณมิตซูอิ ฉันมีเรื่องด่วนจะบอกคุณ มิตซูอิโยชิทากะพยักหน้าทันที พูดอย่างสุภาพ คุณหนูเฟยเชิญบอกมา เฟยเคอร์ซินเหลือบมองโคโคมิและแม่ของเธอ กระซิบว่า เราไปหาที่พูดคุยกัน เมื่อเห็นเช่นนี้ มิตซูอิโยชิทากะเดาว่าเรื่องนี้คงสำคัญมากจริงๆ เขารีบลุกขึ้นเดินตามเฟยเคอร์ซิน โคโคมิรีบลุกขึ้นเดินตามไป พ่อเธอเห็นเช่นนั้นรีบพูดว่า โคโคมิ โอโตซังและคุณหนูเฟยมีเรื่องสำคัญต้องหารือ คุณรออยู่ที่นี่ โคโคมิถามอย่างเร่งรีบ คุณหนูเฟย โคโคมิขอถาม เกี่ยวข้องกับตะวันนาหรือไม่ เฟยเคอร์ซินเห็นความกังวลบนสีหน้าเธอ รู้ว่าเธอต้องสังเกตเห็นบางอย่าง ดังนั้นไม่คิดปิดบังเธอ เห็นไม่มีคนอยู่ด้านข้างจึงพูดกับคนทั้งสองว่า คุณเย่เพิ่งโทรหาฉัน คนในรถเป็นนักฆ่าที่ส่งมาฆ่าตะวันนา อา มิตซูอิโยชิทากระตกตะลึงทันที พูดโพร่งออกมา นี่ นี่เป็นไปได้อย่างไร เฟยเคอร์ซินมองท่าทางตกตะลึงของเขา ส่ายศีรษะพูดว่า คุณมิตซูอิ วันนี้นับว่าคุณโชคดี หากไม่ใช่เพราะคุณเย่ ตะวันนาและแฟนหนุ่มคงกลายเป็นสองศพ ถึงตอนนั้น ตระกูลมิตซูอิคงจะถูกสื่อทั่วโลกประณาม ถูกแฟนคลับตะวันนาทั่วโลกคว่ำบาตรทุกอย่างของตระกูลมิตซูอิ ในฐานะผู้นำตระกูลมิตซูอิและเป็นผู้ริเริ่มงานเลี้ยงครั้งนี้ คุณจะกลายเป็นหนูข้างถนนที่ทุกคนรังเกียจ สื่อตะวันตกจะทำให้คุณอับอาย คนญี่ปุ่นมากกว่าหนึ่งร้อยล้านคนต้องอับอายเพราะคุณ คุณจะไม่มีวันเงยหน้าขึ้นไปตลอดชีวิต เนื่องจากในเวลานี้ช่องถูก YouTube ปิดการสร้างรายได้ และเวลานี้มีผู้สนับสนุนจำนวนไม่มาก จึงขอเชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่อง เพียงเดือนละสิบบาทเท่านั้น สามารถสแกนตาม คิว อาร์ Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ ขอบคุณครับ